สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้กำลังเดินทางกลับจังหวัดนีกาตะกันนะคะ อ่าเดี๋ยวจะเก็บภาพบรรยากาศระหว่างทางฝากทุกคนนะคะว่าอ่าบรรยากาศระหว่างโตเกียวกุมมะจนถึงนีกาตะเป็นยังไงบ้างนะคะ ไปติดตามชมกันเลยค่ะ
ภาพแรกก็จะเป็นภาพที่ออกจากโตเกียวนะคะ บรรยากาศก็คือดีมากเลยค่ะทุกคน ท้องฟ้าแจ่มใสค่ะ เมื่อเราเดินทางเข้าสู่จังหวัดกุมมะนะคะ ก็จะเริ่มเห็นบนภูเขามีหิมะ เคลือบอยู่นะคะ แล้วก็ตามข้างทางก็มีหิมะเล็กน้อยนะคะ อากาศก็เริ่มเย็นลงขึ้นเรื่อยๆค่ะทุกคน เนื่องจากจังหวัดกุมมะมีภูมิประเทศก็คือเป็นภูเขาซะส่วนใหญ่ค่ะทุกคน จะไม่ค่อยมีพื้นที่ราบเท่าไหร่นะคะ เราจะต้องข้ามภูเขาไปนะคะ เพื่อที่จะไปที่จังหวัดนีกาตะ ซึ่งเป็นบ้านของคุณสามีของแคทเองค่ะทุกคน อันนี้ก็คือใกล้แล้วนะคะ ใกล้จะข้ามภูเขาแล้วค่ะ บรรยากาศโดยรวมก็คือยังมีแสงแดดอยู่ค่ะทุกคนถ้าเทียบอุณหภูมิของจังหวัดโตเกียวกับจังหวัดกุมมะนะคะ จังหวัดโตเกียวก็จะอุ่นกว่าค่ะ ไม่มีหิมะ แต่จังหวัดกุมมะก็คือมีหิมะประปรายค่ะ ตอนนี้ก็คือเราเดินทางมานะคะ กำลังที่จะเข้าสู่อุโมงค์ค่ะ ซึ่งอุโมงค์นี้จะมีความยาวทั้งหมดประมาณ สิบเอ็ด กิโลเมตรค่ะทุกคน อุโมงค์นี้ก็คือเป็นอุโมงค์ที่ตั้งจุดเชื่อมระหว่างจังหวัดกุมมะกับจังหวัดนีกาตะ ซึ่งมีความยาวมากๆเลยค่ะ ขณะนี้เรากำลังจะถึงจังหวัดนีกาตะแล้วค่ะทุกคน เรามาดูสภาพอากาศข้างนอกกันค่ะว่าต่างกันมากน้อยแค่ไหน นี่เลยจังหวัดนีกาตะก็จะ มีหิมะที่สูงขึ้นนะคะ แล้วขณะนี้ก็คือมีหิมะตกปรอยๆตลอดเวลาค่ะทุกคน การสะสมของหิมะก็คือประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตรเลยค่ะ ก็คือสูงมากค่ะ
ด้วยสภาพอากาศที่มีหิมะเป็นส่วนใหญ่นะคะ ที่นี่ก็เลยเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่มีลานสกีเยอะมากเลยค่ะทุกคน จุดหลักๆก็คืออยู่ในเมือง ยูซาวะค่ะ ที่มีลานสกีเยอะมาก ซึ่งก็อยู่ในจังหวัดนิกาตะเหมือนกับที่ บ้านคุณสามีของแคทอยู่นะคะทุกคน นี่เลยดูต้นฝนคือสวยมากเลยทุกคน คือเคลือบไปด้วยหิมะขาวโพลนหมดเลยนะคะ เพราะว่าหิมะที่นี่คือตกหนักมากค่ะ ถ้าเป็นช่วงที่แบบอากาศต่ำๆก็คือตกแทบทุกวันค่ะทุกคน คุณสามีเล่าว่าเมื่อก่อนเคยทำงานอยู่ตรง ใกล้ๆกับเมืองยูซาวะค่ะ ซึ่งการไปทำงานของคุณสามีทุกเช้าและเย็นก็คือต้องมีพลั่วสำหรับตักหิมะ เพราะว่าจะต้องหารถตัวเองแล้วก็ต้องตักหิมะออกจากรถค่ะทุกคน เพื่อที่จะใช้เดินทางขับรถออกมาได้ก็คือแบบลำบากมาก ต้องเผื่อเวลาในการแบบ
ตอนนี้เราอยู่จังหวัดนีกาตะ
ตักหิมะโกยหิมะเคลียร์พื้นที่ตรงนี้
อากาศก็จะประมาณนี้ค่ะทุกคน
ก่อนที่จะเดินทางประมาณ สามสิบ นาทีขึ้นไปเลยค่ะ
พูดได้คำเดียวว่า
ดังนั้นก็คือการใช้ชีวิตในเมืองนี้ก็จะมีความลำบากนิดนึงในช่วงฤดูหนาวค่ะทุกคน
หนาว มุยเน่ กลับมาสู่โลกแห่งความจริง เอ้ย
แต่ชาวบ้านหรือว่าชุมชนที่อยู่แถวเนี้ยเขาก็จะชินกับการใช้ชีวิตแบบนี้นะคะ
เย็นหนาวหิมะตกเยอะ
แต่ถ้าเทียบกับโตเกียวหรือในเมือง
ๆข้างๆก็คือสูงแบบเมตรกว่าค่ะหิมะสูง
ใต้อย่างเงี้ยค่ะ หิมะก็จะแทบจะไม่มีหรือจะไม่ตกเลย หรือตกอาจจะตกแค่แบบครั้งเดียวต่อปีอย่างเงี้ย การใช้ชีวิตก็คือง่ายกว่าเยอะเลยค่ะ ถึงแม้อากาศจะ
มีเลเซอร์แสงสี
เท่าๆกันนะคะ แต่ด้วยความที่
มาละ
จุดไหนที่มีความชื้นมากกว่าก็จะเกิดฝนได้ง่ายแล้วก็ฝน
มามาอีกแล้ว มาอีกแล้วหิมะตกค่ะทุกคน
พอเจออากาศเย็นๆก็จะกลายมาเป็นหิมะค่ะทุกคน
อุ้ยนี่สองเมตรแล้วอะ
ใครที่อยากจะมาเล่นหิมะหรือชอบที่เล่นสกีนะคะ ก็ขอแนะนำให้มาเมืองนี้เลยค่ะ ยูซาวะค่ะทุกคน เพราะว่ามีลานสกี มีหิมะให้เล่นเยอะมากเลยค่ะ ทุกปีก็จะมีนักท่องเที่ยวมา ใช้บริการหรือมาพักอยู่แถวนี้กันเยอะค่ะทุกคน ถัดจากเมืองยูซาวะนะคะ ก็จะเป็นเมืองมินามิอัวนุมะค่ะ และถัดจากมินามิอัวนุมะนะคะ ก็จะเป็นอุอานุมะค่ะ ซึ่งก็เป็นที่ทำงานเก่าของคุณสามีตั้งอยู่ค่ะทุกคน ปริมาณหิมะก็คือไม่ต่างกันเลย อุ้ยขับมาใกล้ๆนะคะ ก็มาเจอรถแทรกเตอร์นะคะ ที่ใช้สำหรับเคลียร์พื้นที่หรือเคลียร์หิมะค่ะทุกคน
หิมะหิมะทุกคน
เมื่อหิมะตกลงมาเยอะๆนะคะ มันก็จะเกิดการสะสมค่ะ กลายเป็นก้อนน้ำแข็งค่ะทุกคน การกำจัดหรือการเคลียร์พื้นที่มันก็จะมีความลำบากหรือต้องใช้แรงงานของผู้ชายพอสมควรเลยค่ะ
นี่ค่ะ บ้านเรือนแถบๆนี้นะคะ เขาก็จะใช้หลังคาที่แบบทรงก็จะเป็นทรงแบบฉลับลงเฉียงลงเพื่อให้แบบไม่ต้องเคลียร์หิมะด้านบนหลังคาเท่าไหร่อย่างเงี้ยค่ะทุกคน ภูมิทัศน์ก็คือเต็มไปด้วยหิมะหมดเลยค่ะ ปริมาณหิมะก็คือสะสมไม่ต่างกับเมืองอ่ายูซาวะเท่าไหร่นะคะ อาจจะน้อยกว่าค่ะทุกคน อืม บรรยากาศข้างทางคือถ้าเปิดกระจกก็คือลมเย็นมาก แล้วก็มี หิมะโปรยปลายตลอดทางเลยค่ะ
ว่าหมดเวลาแล้วสิทุกคน ไว้เจอกันคลิปวิดีโอหน้านะคะ ใครที่แวะเข้ามารับชมคลิปวิดีโอนี้ก็กดไลค์กดแชร์ให้แคทด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ